สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงขบวนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม MiSide นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงเก็บตกของเกมนี้นะครับเนี่ยเกมรักเราแหละ หลังจากที่ผมได้มาเช็คแล้วครับว่าตัวละคร เราเก็บข้อมูลได้แค่ตัวเดียว อันนี้จากเพื่อนผมบอกไว้นะครับว่ามันจะเป็นตลับในแต่ละฉาก อ๋อ นี่เราไม่เจอสักอันเลยเหรอ หรือว่าเรายังไม่เก็บ แต่ว่าของผู้เล่นผมเก็บมาบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่า เพื่อนผมมันบอกว่ามันจะอยู่ในทุกฉากมั้ง ฉากละกี่อันไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองหาดู เห็นอย่างนี้ก็มีเพื่อนนะ ถึงจะน้อยไปหน่อยก็เถอะ โอเค ลองไปดูกันก่อน หาไม่เจอสักตลับเลยเว้ย นี่ผมเดินมาหลายฉากแล้วนะ เฮ้ย อันนี้เปล่า เอาเจอแล้วหนึ่งอัน อ้าว ไม่ใช่ของมิตะครับ อันนี้เป็นของ player อุ๊ย ผมจำรหัสได้ อะไรนะ 4790อ้าว เอ้ย 4970 เอา ก็คือในนี้มันจะมีตลับของเรานะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ๋ 17% อ๋อ ตอนจบมิตะ เขาบอกว่ามันจะ 100% แล้ว โอเค ถ้า 100% คือเรากลายเป็นตลับแบบ 100% ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือยังไงอ่ะ เราดึงออกเหรอ โอ๊ย เอ้า แสดงว่าตัวเราเป็นตลับมาตั้งแต่แรกแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เกมมันลึกเหมือนกันนะ หมายถึงว่า มิตะนะครับ เขาเอาเราที่เป็นตลับเสียบกับเกมคอนโซล เพื่อจะมาเล่นมิตะอีกทีนึง อู้ นี่เล่นเกมซ้อนเกมในเกมอีกทีนึงเหรอ What the ทำไม ยังสำรวจไม่หมดเลย เมื่อกี้ถึงฉากไหนแล้วนะ ว้าย อีกยาวไกลมากเลยอะ นี่ก็เดินมานานแล้วนะ เขาบอกว่าทางเดินมันไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยปะ เฮ้ย นี่ไงอีกอันนึง มันแปลกตาอยู่อันเดียวครับ ดูดิ ทางเดิน <laughs> ทางเดินมันไม่มีไอ้กล่องนี้นะ เขาบอกว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆมันจะมีมิตะอะไรสักอย่าง หรือว่าเราเดินผิดทาง มันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งปะ ไม่น่าเกี่ยวปะ เอ๊ะหรือว่าเกี่ยววะ งั้นลองเดินฝั่งนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย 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 มีจริงด้วยครับอะไรทำไมมิตาเป็นงั้นน่ะ Slender เหรอ Slender Man เหรอ โอ้ โอ้น้องก็น่ารักดีนะ โอ้โห อะไรเหรอเนี่ย <laughs> คือมันมีคนบอกผมว่า จะเจอมิตะเดินผ่าน แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบนี้ หยองมาก โอ้โหอู้แล้วดู เดินไปอย่างนั้น อ้าวผมนึกว่ามันได้ achievement ก็เลยลองเดินหาดู เฮ้ยโคตรนานเลยโอเค อยู่ไหนนะ เอ๊ ไม่มีเลยเหรอ อะไรนะ มันดูน่ากินจังเลยอ่ะ แล้วมันจะมีวันเน่าหรือเปล่าอ่ะ
え、リンゴ？
หมายถึงแอปเปิลเหรอ
夜チャンスさえないよ。
มันไม่มีวันเน่าหรอก
だって私が食べちゃった。
เพราะฉันกินมันหมดทุกลูกเลย แล้วมันก็โผล่มาใหม่เรื่อยๆน่ะ
そしたらまた出てくるの。
อ๋อ มันสปอนใหม่อย่างเงี้ย อะไรวะน่ะ ฮะ ฮะ <laughs> อะไรวะน่ะ
おっと、人参がいっぱい。
แครอทเยอะมากเลย เป็นบั๊กที่ตลกจริงๆ <laughs> อ๋อ เป็นบั๊กของเกม โอ้โห เอ๋ อ๋อนี่ไง ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม โอ้นี่ไงโอ้โห เล่นมาตั้งหลายฉาก หามาตั้งหลายฉากเพิ่งได้ของน้องแคปปี้คนแรกนะครับ โอ้ย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย จะได้วาร์ปไปฉากอื่นเลย เหนื่อยเลยเนี่ย หามาหลายฉากมากเลยครับโอเคได้แล้วหนึ่ง <laughs> หาตั้งนาน เพิ่งได้แค่หนึ่ง ปวดร้าวมาก อุ้ย นี่ไง ใช่ไหม ใช่จริงด้วย อ้าว อ๋อ เป็นของโปรไฟล์ตัวละคร โอ้ย นึกว่าของน้องมิตะ หรือว่าต้องเจอน้องมิตะก่อนวะ อุ้ย น่าจะต้องเจอเป็นน้องมิตะก่อนนะครับ มันถึงจะมีโอกาสได้เจอ ว่าไงน้อง เอ้ย นี่ไง เจอแล้ว ของน้องปะ ของน้องปะ โอ้ย จบสักที ไปแล้วนะ น้อง น่าสงสารเนอะ เนี่ย รูปเขาตอน
どうして他のところに行きたいの？
เอ้า <laughs> ทำไมต้องไป โอ้ พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว บ๊ายบายนะ เอ๊ มิตะจิ๋ว อยู่ไหนอะ นี่ไง เอ้ย นี่เจอง่าย คือรอบที่แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตห้องเลยเนาะ สังเกตอยู่แหละ แต่ไม่ได้มองหามัน ก็จะ เอ้า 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 ใครมันจะเห็นวะ อันนี้หานานมากเลยครับ บอกว่าห้องนี้มันมี โอ้โห แล้วก็ นี่ก็ทุกซอกทุกมุมเลยนะ บอกว่ามันอยู่ตรงหุ่นพวกนี้ หุ่นพวกนี้เหรอ อยู่ไหนวะน่ะ หุ่นพวกนี้ โอ้จริงๆ ถ้าไม่มีคนมาบอกผมนี่ ผมหาเองไม่เจอเลยนะ ใครมันจะไปรู้ว่าอยู่ หุ่นอย่างเงี้ย อ๋อ นี่ไง โอ้โห เอาจริงๆนะ ผมเดินข้ามไปหลายรอบมากเหมือนกันนะ จนผมต้องไปถาม <laughs> แล้วใครมันจะไปหาเจอวะ แต่คงมีคนเจอแหละ เขาก็ถึงมาบอกต่อกันได้ไง
誰？
ถ้างั้นห้องนี้ก็น่าจะหาง่ายปะ
私の話を聞いて。君はプレイヤーなのでしょう。
เพราะมันมีอยู่ห้องเดียวไง
探し物を手伝って
ถ้ามันมีอยู่ห้องเดียวก็น่าจะหาง่ายปะ
探して。
วันนี้ไง
なんだっけ。
หาง่ายจริงด้วยครับ ก็เพราะว่าแบบนี้มันมีอยู่ห้องเดียวไง บ๊ายบายค่ะน้อง พี่มาแค่นี้แหละ ผมว่าห้องมิตะขี้เซานี่ก็ไม่น่ายากนะครับ เพราะมันไม่ได้แบบ เปลี่ยนฉากอะเพราะมันมีฉากเดียวนี่แหละคือฉากนี้เนี่ย แต่ห้องมันมืดเฉยๆนะผมว่า แต่ก็ไม่น่าจะหายากปะ นอนไปนะมิตะนะ นอนไปนะครับ ไม่ปลุกหรอก เอ๊ะไหนนะ ไม่มี นี่ไง ตาเอ๋น้องใช่ไหมใช่จริงๆด้วย บ๊ายบายนะคะมิตา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่สำรวจยังไม่เจออะไรเลยทำไมเราคลิกแล้วมันไปเลยวะหรือว่าเราต้อง อันนี้เหรอ อุ๊ย เอ้าคลิกได้ด้วยเว้ย เอ้าแต่คลิกตรงอื่นไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วไอ้เมื่อกี้เราก็คลิกมั่วกะว่ามันอยู่แถวนี้ โอเคบ๊ายบายค่ะ ในที่สุดก็ถึงเวอร์ชั่นที่ ชอบที่สุดแล้วครับ <laughs> อุ้ย โอ้โหใครมันจะไปหาเจอวะ ไม่ใช่ของน้องนะครับอันนี้เป็นของตัวละคร เอ๋ มันเป็น บั๊กเหรอจะเฮ้ย อ๋อ
あれ？
ฮะ
どこに消えたのよ。
คุณหายไปไหนแล้วอะ ที่นี่มันผ่านได้เหรอ
新しいバグでも見つけた？
คุณน่าจะเจอบั๊กใหม่หรือเปล่านะ
どういう状況？
แล้วมันคืออะไรเหรอ ดูเหมือนว่า ไม่มีอะไรเลยนะ เอ้า เอ้า โอ้ เดินติดกำแพง เดินสำรวจหาของอยู่
あ、おかえり。
อ้าวโอกายลี <laughs> ยินดีต้อนรับกลับนะครับโอกายลี อันนี้ป่ะนี่ไง ต้องรอรีเซ็ตห้องจริงด้วย แม่ที่รักของเรา <laughs> <laughs> ผมชอบภาพนี้มาก <laughs> ไหนบอกว่าอ่านหนังสือไงลูก ท่านผู้ชมครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพ คือก่อนหน้าเนี่ย ผมไปที่ห้องมิตะขี้เสา แล้วก็ไปเล่นไอตัว อะไรนะ ฟักทองอะครับ ฮาโลวีนน่ะ แล้วมันได้เสื้อมาเป็นเสื้อแวมไพร์ แล้วผมก็อยากรู้ว่าน้องมิล่าจะเปลี่ยนเสื้อเป็นแวมไพร์ไหม ปรากฏว่าน้องไม่เปลี่ยนชุดนะ แต่ว่าผมลืมอัด อ่ะ ไม่มีอะไร แค่มาบ่นครับ นี่ เห็นเขาบอกว่ามี quest แครอทให้ตามหานะครับ
この人参にはもううんざり。
ฉันเบื่อแล้วกับแครอทบ้านี่น่ะ
まるで生きてるみたい。
มันเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ
見るたびに
ทุกครั้งที่ฉันเจอมัน
別の場所にテレポートしてるの。
มันก็ teleport ไปที่อื่นตลอดเลยแหละ โอเค รอบที่แล้วเราไม่ได้ตามหานะ เราแค่มาจิ้ม แล้วเราก็หายไปเลย แล้วเราก็ไปติด bug
近づかないで。これが何なのか私にもわからないの。何かのバグね。
เอา ผมเห็นอยู่นะ นี่มันคืออยู่ตรงนี้ครับ
何の意味
แต่มันคลิกไม่ได้ดิ ทำอะไรมันได้อะ เอ้า
触るつもり？もし私の家が爆発したら
เอ้านี่ไงกดได้แล้ว
君も死んじゃうわよ。
ให้น้องบ่นไปครับ ให้น้องบ่นไป เรามาตามหาแครอทดีกว่า
何もないわ。できることは全部試したもの。これ以上は時間の無駄よ。
น้องบ่นไม่หยุดเลย
ただの悪ふざけだし。
แครอทเหรอ แครอทอยู่ไหนวะ มันทั้งหมดกี่อันวะ มีคนบอกให้ผมตามหานะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันอยู่ไหนบ้าง แล้วก็ ไม่ได้บอกว่ามีกี่อันนะ ต้องเปลี่ยนฉากปะ หรือว่าไม่ต้องอ่ะ เอา ไม่เห็นมีเลย อ๋อนี่ไง แล้วไปอยู่ไหนต่อ โอ้นี่ไง โอ้ย เอ้า ห้องครัวก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี อ้าว เดินตามเดี๋ยวก็ จิ้มแก้มเนี่ยเฮ้ย จะโอ้ ตอนแรกเราเดินมาทางนี้ครับ เนี่ย เดินมานี่ แล้วก็หายไปนู่น อันเบิ่มเลย ให้ตายเถอะ เหลือกี่อันเนี้ย โอ้ ใหญ่ไปไหม กลัวเราไม่เห็นเหรอ ไม่แน่นะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับเมื่อกี้อันเล็กๆ ไม่ต้องเดินตามเราก็ได้ อยู่ในห้องนี้แหละ พี่แค่เดินตามหาแครอทเอง โอ้โห คือมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ ไอ้เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้ว ไอ้นี่ก็ใหญ่ด้วย อ๋อ น้องมิร่าเขาเกลียดแครอท ใช่ มันเป็นกิมมิกนะเนี่ย ก็เลยมาอยู่ในฉาก ของน้องมิล่า
お互い隣に立って
พวกเรายืนอยู่ข้างกัน
そのまま
ยืนอยู่เฉยๆ
沈黙。
ยืนอยู่เงียบๆ
なんで喋らないのよ。
ทำไมไม่พูดอะไรบ้างล่ะ
舌でも飲み込んだ？
ลิ้นจุกปากคุณอยู่หรือไง
それとも
หรือว่า
単に話すことがないだけ？
คุณแค่ไม่มีอะไรจะพูดนะ <laughs> น้องก็ยังเป็นน้องเหมือนเดิมนะ
人参は絶対に嫌。
ฉันจะไม่ยอมกินแครอทอีกเด็ดขาด
私は人参と戦争してるの。
เรื่องนี้จริงจังนะ
あいつが何をしたかわかる？
ฉันประกาศสงครามกับมันแล้ว รู้ไหมว่ามันทำอะไรกับผิวเนียนๆของผู้หญิงบ้างนะ
このイケイケの少女の雪のような白い肌に何をしたかわかる？
นี่ไงครับ ที่น้องเขาเกลียดแครอทไง <laughs> โอเค มิล่า ไปก่อนนะ เนี่ย ชุดแวมไพร์ครับผม 1 2 3 4 โอ้ย นี่ก็จ้องจัง โอ้ย หา มันเนียนมากเลยนะ มันเนียนมากเลย เดินผ่านไป 2-3 รอบเลย อันนี้ไง อันนี้อะไร อ๋อของตัวละคร เอ๊ะได้ครบแล้ว เยี่ยม ของตัวละครได้ครบแล้วครับผม เหลือแต่น้องมิตะครับที่ยังไม่ครบ โอเค นี่ก็เห็นแต่ภาพบาดตาบาดใจ
どなたですか？
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่วางข้างๆเลย ของน้อง นี่ไง
どこかでお会いしましたっけ？
ของน้องก็สวยครับ นี่ก็จ้องมองจัง น้องน่ารัก เขากอดน้องได้ไหมเนี่ย น้องนี่เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะ ในเรื่อง แต่ก็
出られないというの？
พอถึงตอนจบแล้วก็แบบ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ใช่ไหมวะ อ๋อ รอบที่แล้วเรากดถึงนี่ อันนี้เหลือหนึ่ง อ๋อ นี่ไง ไอ้รอบที่แล้วเรากดถึงเกม โอเค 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 โถ่เอ้ย เขาบอกว่าตรงห้องนี้เหรอ ห้องนี้ ห้องนี้ เฮ้ย โอ้โห ตบสักทีดิไม่ ลืมเลย เอ๊ะ โอ้ย อ๋อ นี่ไง นี่ ยังอุตส่าห์กัด โอ้ ครบแล้ว ครบยัง ครบแล้วดิ โอเคครับ ตอนนี้ตัวละครครบครับผม มิตะครบแล้ว แล้วก็ player ครบนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เก็บตัวละครครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตลับ player แล้วก็ตลับของน้องมิตะเองนะครับ ส่วนเสื้อผ้า ยังไม่ครบ น่าจะเหลืออีก2ชุด แล้วก็จะมี achievement ที่ยังไม่ได้ตามเก็บ แต่ขี้เกียจแล้วอ่ะ มันดึกแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้ เกมมีการอัปเดตอะไรนะ เดี๋ยวเจอกันอีกที ยังไงก็เป็นเกมที่เรารัก บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะนอนแล้วนะครับ แต่ว่ามันค้างคาใจอ่ะ นอนไม่หลับ ของไม่ครบ โอเค ไป ยังน้อยนะ โอ้ย เอ้า ชนะแล้ว ได้แล้ว
君は生まれついてのペンギンだね。
ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า
本物の氷の上で滑れたらいいのにな。
อันนี้เป็นเทคที่3แล้วนะ
別のゲームでもやってみる？
เรียบร้อยครับได้เสื้อผ้าใหม่แล้ว
それともここで終わりにする？
นี่ กลายเป็นเซนตี้ <laughs> โอเค ไป เหลืออันสุดท้าย คือจากที่ไปหลายฉาก แล้วเจอน้องๆหลายตัว ทุกตัวละครนะครับ ที่เป็นมิตะนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนชุดน่ะ ชุดน้องก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ยกเว้นมิล่าคนเดียวนะครับ ที่ น้องไม่เปลี่ยนชุดไปด้วยนะครับ ซึ่งความจริงแล้ว ก็ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าน้องไม่ใช่มิตะ <laughs> เข้าใจ แต่ผมหมายถึงว่าตัวละครที่สวมชุดนะ นี่ครับ มีคนบอกว่าเดินมาคุยกับเสื้อเลยนะครับ ไม่ต้องไปคุยกับน้อง นี่อะไรนะชุดนักเรียนเหรอทำไมมีชุดนี้ด้วยล่ะเธอไปโรงเรียนด้วยเหรอ
学校？
ไปโรงเรียนเหรอ
いらないよ。
ไม่ฉันไม่ได้ไปค่ะแต่ฉันชอบชุดนั้นนะ
でも制服はそれに着てると
คุณไม่คิดว่ามันน่ารักเหรอ
可愛く見える。
ถ้าใส่ชุดนั้นน่ะ นี่ไง เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องในชุดนักเรียนเป็นยังไงเพราะน้องก็อยากใส่ นี่ไง น้องไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงดิ โอ้ยจริงๆเป็นชุดหลักได้เลยนะเนี่ย น่ารักอ่ะ <laughs> โอเคครับผม พอใจแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ